โอ้ยสิ้นเดือนอีกแล้วไม่อยากกินมาม่าเลยเนี่ย เงินก็หมด มาม่าก็อร่อยได้เนาะแต่ถ้าเกิดมีเงินสักหกสิบบาทเนี่ย เราก็จะ ได้กินอะไรดีๆกว่านี้เนาะ อืม เฮ้ยลิฟต์หลุด เฮ้ย ยี่สิบ เฮ้ยอีกยี่สิบเป็นสี่สิบมีอีกไหมเนี่ยเฮ้ยยี่สิบหกสิบงอกออกมาว้าวพี่หนู
เล็กนิ้งทำอะไรอ่ะ
กระเป๋ามันมีเงินงอกออกมา
ฮะ เฮ้ย มันงอกมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเปิดเปิดไปมันก็เจอของมันอะ
ไหนขอลองดิ
มีเงินกินข้าวแล้วว่า
เฮ้ย งอกจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ได้มาตั้งห้าพันเลิศเลยสิ้นเดือน เงินหมดพอดี ไปก่อนนะ
เอาข้าวมาส่งค่ะ กินคนเดียวเหรอคะเนี่ย
ต้นเดือนนะคะรวย
เป็นตังก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใส่ช่องไหนดีเนาะอันนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า อันนี้เราใส่ตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยดีเนาะใบหนึ่งแยกไว้ข้างหลังดีกว่าจะได้หยิบใช้ง่ายๆเผื่อแบบซื้อนงซื้อน้ำ โอเค เฮ้ยพี่นุ๊กนี่มันเงินที่นิ้งเก็บไว้